เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้สวยรอบคันเลย สีสันเงาวิ้งวับแม็กหล่อๆยางดอกดีใช้ได้อีกยาว ราคามอไซค์อีกเช่นเคยครับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ สภาพนี้ราคานี้เกินคุ้มครับไปขี่ทางไกลกันแดดกันฝนขี่เที่ยวได้สบายเลยครับ เครื่องเกียร์ดีดิสเบรกทั้งสี่ล้อครับช่วงล่างดี ภาษีปีหน้านู่นเลยหกเจ็ด ภายในสะอาดสะอ้านครับพร้อมเครื่องเล่นเสียงด้วย ภาษีหกเจ็ดนู่นเลยครับใช้กันยาวๆ เครื่องเดิม สาม เอส ครับเครื่องแน่นน้ำไม่ดันควันไม่ไหลความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลสบายเลยครับ เจ้าของวิ่งเชียงใหม่เชียงรายได้ครับไม่มีปัญหา ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับคันนี้เปลี่ยนนิ่มนวลเกียร์ดีใช้น้ำมันล้วนๆเก้าหนึ่งเก้าห้า สวยถูกอย่างนี้ครับสุดคุ้มถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย เล่มเอกสารชุดโอนครบครับเจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วยครับสบายใจหายห่วง กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบ ภายในสะอาดภายนอกเงางามหลังคาเรียบๆไม่มีพลิกคว่ำไม่มีรอยชนหนัก ช่วงล่างแน่นครับ โดยรวมก็สวยสะอาดสมบูรณ์ทั้งคันนะครับทั้งภายในภายนอก เบาะสภาพดีครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยเดิมๆฟูๆครับไม่ยุบไม่แฟบ เล่มครบ พิกัดดูรถอยู่สมุทรสาครนะครับเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ